กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ชาว Life is Me ช่องเราเองครับผมโหไม่ได้อัพคลิปนานมากแบบนานมากๆเลยเพราะว่าอ่านสารภาพตรงๆเลยอะแล้วก็เพิ่งเคลียร์งานออฟฟิศเสร็จงานประจำนะคะ แล้วก็มัวแต่ยุ่งกับการแต่งนิยายของตัวเองอยู่ไหนจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องสารภาพเลย ปัญหาเรื่องที่เพื่อนเพิ่งเลิกกับแฟนมาเรื่องครอบครัวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้อัพคลิปเลยทั้งคลิปสั้นนะคะ แล้วก็คลิปยาวเลยนะคะก็ต้องกลับขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนแต่วันนี้เราจะมา ลงคลิปให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะนั่นคือคลิปนี้ก็คือเป็น ช่วงรีวิวนิยายฟิคบอกเลยว่าเป็นการเปิดช่องครั้งแรกแล้วทำอันนี้ก็คือแบบว่าโคตรภูมิใจอ่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนิยายของตัวเองของฉันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวของนิยายของเรื่องอื่นเนี่ยเราเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่า อันนี้ไม่ใช่จากมันประสบการณ์เราตรงไหมก็ มันก็แค่แบบว่า 5% ที่เหลือคือมาจากการว่าการดูหนังการฟังเพลงของเรานะคะมีทวิตเตอร์เข้ามาด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของ Jaeten Jungten นั่นเองทำไมถึงทำสองคู่นี้อ่ะ ใครที่แบบว่าดูคลิปนี้แล้วไปอ่านเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะเฉลยในเรื่องนี้เองนะคะเรื่องอิจฉา Jaeten Jungten นั่นเองนะคะคือคำอธิบายก็คือกูไม่ค่อยอิจฉาเขาเลยนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าเรามันเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนี่เขียนไปแล้ว5ตอนนะคะเรื่องนี้เกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนก็คือมีเกมมีตุ้นมีไนซ์นะคะคือเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมต้นนะคะเกมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาในกรุงเทพคือแบบว่าพี่ชายเนี่ยก็ส่งให้แบบมาเรียนที่กรุงเทพเลยนะคะแล้วก็มาเจอกับตุ้นแล้วก็ไนซ์นะคะที่แบบว่าเป็นเด็กกรุงเทพคู่นะคะที่มาเรียนที่กรุงเทพทีนี้เหมือนเขาสนิทกันไปเรื่อยแล้วก็เกมเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองอ่ะแอบชอบตุ้นตั้งแต่ม.5 แล้วแต่ ความที่แบบทุกคนน่าจะรู้ความแบบว่าไม่กล้าสารภาพน้องก็เลยแบบว่ายังเก็บไว้ในใจจน น่าจะระวังไว้ก็คือตอนม.6 ด้วยว่าทั้งตุลและไนท์มาบอกกับเกมว่าเป็นแฟนกันทีนี้เราว้าไปสู่มหาลัยบอกเลยว่า เรียนกันคนละคณะแต่ว่ามหาลัยเดียวกันนะเกิดเหตุการณ์ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไง writer คนนี้จะอุบอิบไว้ค่ะทุกคน <laughs> ถ้ามันถึงอุบอิบไว้ถ้ามัน spoil เยอะๆเนี่ยมันเวลาเข้าทุกคนเข้ามาอ่านก็อาจจะไม่สนุกไอสิ่งที่เราพูดตั้งแต่ตอนต้นไปอันนั้นคือตอนแรกกับตอนที่2ตอน3นะคะทุกคนตอนที่เหลืออยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะก็ กด เพิ่มเข้าช่องหรือว่ากดถูกใจไว้นะคะบอกเลยว่าเรา เขียนเต็มที่แน่นอนครับทุกคนแน่นอนแน่ๆครับผมก็ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คือเขียนจบแล้วก็สามารถไปดูได้นะคะไม่แต่ว่าเรื่องทานตะวัน Jungten เนี่ยก็คือขอเวลาอีกนิดนึงใช้คำว่าอีกนิดนะอีกนิดนึงค่ะทุกคนขอแบบว่าไปบิวตัวเอง อีกนิดนึงนะคะคือ จะเล่าตรงเลยช่วงนั้นคือมันสมองมันแบบว่ามันตันจริงนะคะก็เลยแบบ ขอพักเรื่องนี้ก่อนแล้วก็มาเขียนเรื่องนี้ก่อนนะคะก็เลยแบบว่าจองเต็นไม่ใช่จอนเต็นจะ comeback แน่นอนครับแน่นอนนะคะก็อย่าลืมฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วจะมีเรื่องอื่นเดี๋ยว spoil ไว้ก่อนเลย มักมินจ๋ามักมินคุณต้องมาดู นิยายแบบว่านะแล้วก็มันจะมีคู่ถึงมาร์คโนชาวกมาร์คโนต้องมาเดี๋ยวเราจะรีวิวให้แบบว่า เยี่ยมแน่นอนเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม